ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่านอนในโลงศพ แปลว่าอะไร ฝันว่านอนในโลงศพ มีดวงเกี่ยวกับจะได้เนื้อคู่ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีดวงจะได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา ท่านจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือดีมาก การงานของท่านเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมาชอบ ฝันว่าตัวเองนอนในโลงศพเนี่ย แปลว่าจะมีเพศตรงข้าม มาหลงเสน่ห์คุณ ในสายตาเพศตรงข้ามคุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ อาจจะมีคนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่มีครอบครัวแล้วมาชอบ จะมีคนที่ เอ่อ ไม่โสดมารักมาชอบ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่มีแฟนแล้วมาชอบ ฝันว่านอนในโลงศพเนี่ย เอ่อ มีเกณฑ์จะพบคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา จะมีความหวังใหม่ๆขึ้นมา เป็นช่วงที่หาเงินเก่ง การเงินดี หาเงินเก่ง สามารถสร้างฐานะด้วยตัวเองได้ เป็นช่วงที่มีไอเดียสร้างสรรค์ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล อาจจะไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด อาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นช่วงที่มีรสนิยมดี การเงินถือว่ามั่นคงค่ะ เลขนำโชค สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สาม ค่ะ